สะพานบุษดีชมจันทร์ เรายืนอยู่บนสายหมอกอยู่บนทะเลหมอก พระอาทิตย์สาดส่องแสงสีทองบนหมอกเห็นไหมทุกคน ปีนี้ เป็นยังไงดอยหลวงเชียงดาวเราเปิดแล้วแล้วเขาอนุญาตให้ขึ้นยังไงลักษณะแบบไหนฮะ โอ้โหนี่ย่างหมูกันสดๆเลยนะทุกคนมันนุ่มอ่ะทุกคนหมูหมักสามแสน บวกกับบรรยากาศชมวิวแบบเนี้ยทุกคน กำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นดอยหลวงกันทุกๆคนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ากันแล้วก็เตรียมตัวที่จะปีนขึ้นดอยหลวงกันโน่นฮะวันนี้เขาจะไปนอนบนดอยหลวงกันนะทุกคน สะพานบุษดีชมจันทร์ เรายืนอยู่บนสายหมอกอยู่บนทะเลหมอก พระอาทิตย์สาดส่องแสงสีทองบนหมอกเห็นไหมทุกคน นี่คือบรรยากาศของแต่ละวันนะที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับได้นำบรรยากาศสวยๆเนี่ยมาให้กับแฟนๆรายการของทรงกลดวาไรตี้ได้รับชมกันนะครับ นะฮะจิบกาแฟได้นะครับพี่กาแฟมีที่ศาลานะครับ สุดยอดทุกคนมาสัมผัสกันได้นะครับโอ้โหนี่ฮะหมอกเต็มเลยนะทุกคน โอ้ สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ต้อนรับนายช่างใหญ่นี่มาจากเชียงใหม่มาจากสันป่าตองนี่เองนี่นะครับนี่
ครับผม
นายช่าง
สามารถครับ
โอ้นี่นายช่างสามารถนี่เป็นช่างผู้รับเหมา ออกแบบ ทุกอย่างนะฮะรายใหญ่ในเชียงใหม่นี่นี่ใครก่อสร้างบ้านในจังหวัดเชียงใหม่นี่ติดต่อได้นะที่นายช่างสามารถนะฮะโอ้โหแบบ
ครับผม
รับเหมาก่อสร้าง ใหญ่เลยนะ
ครับระบบไฟฟ้าครับไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้นะครับ
นะทั้งโรงแรม ฮะ ไฟฟ้าประปาด้วยใช่ไหมโอ้โหนี่บอกเบอร์โทรหน่อยดิ
ศูนย์แปดสาม สี่แปดศูนย์ สี่ห้าศูนย์สี่นะครับ
พูดช้าๆหน่อยสิ <laughs> ฟังไม่ทันหมดนะ
ศูนย์แปดสามครับ สี่แปดศูนย์ สี่ห้าศูนย์สี่
นี่นะครับนี่คือนายช่างใหญ่นะถ้าใครเพื่อนๆหรือว่าแฟนรายการทรงกลดวาไรตี้ถ้าใครสนใจที่จะสร้างบ้านก็ดีนะฮะหรือว่าไฟฟ้าประปาทุกอย่างนี่ติดต่อที่นายช่างนี่ที่เบอร์ที่บอกไปเมื่อกี้นี่เนี่ยวันนี้ให้โอกาสให้เกียรติกับม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มารับชมบรรยากาศทะเลหมอกบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้ทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะเนี่ยนะฮะคือบรรยากาศโดยรอบๆที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่คือสะพานบุษดีชมจันทร์ชมทะเลหมอกครับทุกๆคน
ครับสวัสดีครับ บาย
ข้าวต้มร้อนๆครับพี่ ข้าวต้มร้อนๆนะฮะ นี่
ขอบคุณครับผมครับ
เครื่องปรุง
เยี่ยมเลยหอมน่ากินเลย
ก่อนเอาเครื่องปรุงมาที่นี่ก่อนพี่ศาสตร์นะฮะพี่ชายเนี่ยเขามา ประจำเคยมาม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่ที่พระธาตุดอยเชียงดาวนะ แล้วก็ทรงกลดที่เคยให้ให้เหรียญหลวงปู่ไปองค์หนึ่งตอนตอนนี้ไม่มีแล้วนะพี่ศาสตร์มีแต่คนมาหาไม่มีแล้วนะฮะเหรียญนั่นที่ที่เคยให้ไปฮะหมดเกลี้ยงเลยข้างบนที่พระอาจารย์ก็ไม่มีฮะ เนี่ยต้องเก็บไปให้ดีเลยนะฮะเพราะว่า เป็นเหรียญขององค์หลวงปู่นะฮะเนี่ย สายๆมาก็ทะเลหมอกตีเป็นผืนนะทุกคนนะ มองแทบไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาวแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ นี่ วันนี้น้องๆก็มานอนบนเต็นท์นะฮะ ข้างบนเต็นท์กันนะชมทะเลหมอกที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดกันนะฮะ เนี่ยขึ้นดอยหลวงนี่เดี๋ยวต้องสอบถามน้องมนหน่อยหนึ่งนะเพราะน้องมนเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น ผู้ดูแลเกี่ยวกับอะไรนะป่า
อ่านักสื่อความหมายธรรมชาติครับบนดอยหลวงเชียงดาวครับ
อ่า อ่าเอาเสียงดังๆหน่อยฮะเสียงดังๆหน่อย
<laughs> นักสื่อธรรมชาติครับ
นักสื่อธรรมชาติ
นักสื่อความหมายธรรมชาติบนดอยหลวงเชียงดาวครับผม
ความหมายธรรมชาติของดอยหลวงเชียงดาวอยากจะถามน้องมนหน่อยว่าปีนี้ เป็นยังไงดอยหลวงเชียงดาวเราเปิดแล้วแล้วเขาอนุญาตให้ขึ้นยังไงลักษณะแบบไหนฮะ
ปีนี้นะครับเขาจะจำกัดคนนะครับอยู่ที่แค่วันละไม่เกินหนึ่งร้อยคนนะครับ แล้วก็ จะหยุดขึ้นทุกวันพุธนะครับ แล้วก็ต้องมีการ
หยุด หยุดทุกวันพุธ
ใช่ครับ ต้องมีการจอง
จองล่วงหน้า
ล่วง ล่วงหน้ามาผ่านระบบนะครับ ซึ่งปิดไปแล้วเนาะปีนี้ก็คือ
อ๋อปีปีนี้ปิดไปแล้ว
ใช่ครับจะ
อ๋อหมายถึงว่าคนที่กำลังขึ้นมานี่เขาเขาจองกันมาล่วงหน้าแล้ว
ที่ผ่านมา ใช่ครับ มีการจองมีการจ่ายเงินผ่านระบบเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ไม่สามารถ walk in ได้ครับ
อ๋อไม่สามารถ
ไม่
walk in ได้นะทุกคน
ครับ แล้วก็ไม่สามารถเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวกันได้ครับ
โอ
ใครจอ้งก็ต้องคนนั้นเท่านั้น
ฮะเพราะว่าดอยหลวงของเราเนี่ยเป็นเขาเลยลงจดลงทะเบียนเป็นชีวมณฑลของโลกก็เลยระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆใช่ไหมก็เลยอาจจะมีมากขึ้นนะ
ใช่ครับ ปิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปแล้วครับ เปิดแค่สิบวัน ตอนนั้นวันที่สิบถึงสิบเก้า
อ๋อเข้าใจละ
ครับ
เขาปิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วทุกคนหมายถึงว่าใครที่จะมาขึ้นดอยหลวงเนี่ยเขาเปิดลงทะเบียนตั้งแต่เดือนพฤศจิกาใช่ไหมก่อนเดือนพฤศจิกามาแล้ว
ครับ
แต่ถ้าใครจะมาลงทะเบียนแล้วว่าใครจะมาลงทะเบียนตอนนี้คือไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเต็มหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเขาจำกัดคนขึ้นนะฮะวันละหนึ่งร้อยคนนะครับ นี่ก็ต้องขอบคุณน้องมนต์มากๆที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับดอยหลวงแล้วก็เห็นได้ยินข่าวว่าเห็นตั้งแคมป์ทำแคมป์อะไรบอกบอกแฟนแฟนแฟนรายการทรงกลดวาไรตี้หน่อยสิอ่า
ก็ตอนนี้ก็ก็แล้วก็มีกำลังทำเอ่อเป็นลานกางเต็นท์นะครับของของชุมของชุมชนนะครับ
อ่า ชุมชน อ่า
ก็เป็นอีกอีกวิวหนึ่งเนาะก็จะเป็นวิวดอยหลวงที่เห็น
อ่า
เห็นดอยหลวงเต็มเต็มลูกครับใกล้ๆเลยครับ
ใช่ มันจะได้เป็นแหล่ง บ้านถ้ำเชียงดาวเรามันจะได้เป็นแหล่งเนาะอ่า
ก็ ครับ ก็ feel ก็จะเป็นทุ่งนาเป็นเป็นบรรยากาศ
สระน้ำอะไรเงี้ยแบบมองวิวดอยหลวงเชียงดาว
ครับใช่ครับมี มีสระน้ำมีภูเขาเป็น background ครับสวยครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวกำลังเตรียมเตรียมการครับ เดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ
อ่านี่เดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวแจ้งมานะเดี๋ยวรายการทรงกลดวาไรตี้เดี๋ยวไปรีวิวให้นะ
ครับผม <laughs>
นี่นะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมนต์มากๆนะวันนี้เอ้าชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นครับทุกๆคน น้องทรายเนี่ยนะทุกๆคนน้องทรายนี่เขาเป็นหลานสาวของพี่นิคมเจ้าของระเบียงดาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะน้องทรายนะครับนี่นะครับทุกๆคนเป็นยังไงบ้างครับน้องทราย
ว้าวอากาศดีมากๆเลยค่ะ
ว้าวดูไปทางนี้ทะเลหมอกเต็มเลยแต่เมื่อเช้านี้แต่ตอนนี้มันสายไปหน่อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฝนก็จะเป็นทะเลหมอกหมดเลย
นี่นะฮะ
ค่ะอากาศดีมากๆเลยค่ะ
นี่น้องสายดอยหลวงเชียงดาวเห็นไหมเนี่ย
ค่ะตรงนู้นก็จะเป็นดอยหลวงดอยหลวงเชียงดาวใช่ไหมคะฝั่งฝั่งตรงนู้นเนาะ
นี่ ใช่นี่ อันนี้คือดอยหลวงเชียงดาวนี่นะฮะนี่ดอยหลวงเชียงดาวนี่นะครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
ตอนเช้าเราก็ถ่ายทะเลหมอกไปครั้งหนึ่งแล้วน้องทราย
ใช่ค่ะ <chuckles>
นะตอนนี้มาถ่ายรอบสาย
เพราะใสๆก็ยังสวยอยู่นะคะ ก็มีแดด แสงแดดเข้ามา
ๆนี่นะฮะ
ค่ะ
มีแสงแดดมี
ใช่
ยังมียังมีหมอกอยู่ตรงโน้นนะฮะยังมีทะเลหมอกอยู่
ใช่ค่ะยังยังมีทะเลหมอกอยู่ฝั่งตรงนู้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะนี่นะฮะ
แต่อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ค่ะ
อากาศยังเย็นอยู่นะฮะถึงจะสายก็อากาศก็ยังเย็นๆหนาวๆอยู่นะฮะนี่
ใช่ค่ะ
เนี่ยขอบพระคุณน้องสายมากๆนะฮะที่ให้เกียรติ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้รับใช้
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นะครับมีโอกาสหน้าก็เรียนเชิญใหม่นะน้องสายนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
จิบกาแฟยามเช้าทุกๆคนนะฮะวันนี้พี่สาวที่เดินทางมาเที่ยวชมทะเลหมอกที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลด
ค่ะข้าวต้มที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
ว้าวขอบคุณครับต่อได้นะครับต่อได้มีเยอะนะครับ
<chuckles> อ้าวโอ้ย อร่อยมาก
วันนี้ก็รถตู้นะฮะขึ้นมารับลูกค้านะฮะที่บนม่อนแล้วนะครับรถตู้ก็ขึ้นได้นะทุกๆคน สดข้าวต้มร้อนๆทุกคนเนี่ย ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นสายหมอกบนม่อนพระจันทร์ทรงกลด พอได้ไหมครับนายช่าง
อร่อยดีครับ
แหม
อร่อยมากๆเลย
<laughs> อร่อยไหมครับโอ้ จิบข้าวต้มยามเช้าบนม่อนพระจันทร์ทรงกลด กับทีมงานดีมการเกษตรอร่อยไหมครับ
เสดีมเสดีมพี่ต้องใส่ยศแกด้วยเสดีม
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
เยี่ยมครับ
เสดีมการเกษตรครับผม
เล่นผ้าเสียชัดเลยดิเสีย
นี่นะฮะกับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ได้รับชมกัน
เดี๋ยวเขาฟ้องลิขสิทธิ์
เนี่ยต่อต่อได้นะครับต่อได้นะฮะข้าวต้มนะครับผมนี่นะฮะนั่งทานข้าวต้มกันนะครับนี่
รับการความร้อนข้าวต้มที่นี่ ข้างบนร้อนนะ
<laughs>
อร่อยสิ
ข้างล่างนี่ละอุ
ต้อง ฮะ <laughs> ต้องเอ่อสดร้อนๆอย่างเงี้ยนะฮะอากาศหนาวๆนะครับนี่นะครับ
สูตรสูตรพิเศษนะพี่นะ
ครับสูตรพิเศษบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ
กินไปกินมาเขาถ่านไว้ข้างล่าง
นี่นะฮะ
อร่อยไหมครับ
ด้วยนะ
<laughs> กำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นดอยหลวงกันทุกๆคนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ากันแล้วก็เตรียมตัวที่จะปีนขึ้นดอยหลวงกันโน่นฮะวันนี้เขาจะไปนอนบนดอยหลวงกันนะทุกๆคนเนี่ยนะฮะแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้นะความสุขวิจัยก็มีโอกาสก็มาพักผ่อนที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะถ้าใครจะขึ้นดอยหลวงก็มาชมทะเลหมอกบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดก่อนแล้วก็ ตอนเช้าก็ขึ้นดอยหลวงต่อนี่โอ้โหนี่ย่างหมูกันสดๆเลยนะทุกคน เนี่ยนะฮะ
งัดงัดกล้องขึ้นหน่อยก็ได้ครับ
นี่นะฮะย่างหมูแล้วก็ยังมีหมูกระทะนี่
อ่า
หมูกระทะเขามีคนเขาล่ำลือว่าหมูกระทะแม่ส่วนใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าสุดยอดมากเลยอ่ะมีแต่คนสั่งนะบางทีใครมาเชียงดาวเนี่ยเขาจะสั่งแต่ไปที่หมูกระทะแม่ส่วนเนี่ยนะที่ร้านส้มตำอุดรคือร้านเดียวกันนะฮะร้านเดียวกันนะฮะเนี่ยนะครับ
นะ
เนี่ยคือบรรยากาศครับผม
ไฟเริ่มลุกแล้วฮะ
ร้านส้มตำอุดรเนี่ย มาย่างหมูบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่นี่เขาบอกว่าสูตร สูตรย่างหมูสามแสนก็ว่าอย่างนั้นนะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะฮะ มันนุ่มอ่ะทุกคนหมูหมักสามแสน บวกกับบรรยากาศชมวิวแบบเนี้ยทุกคนรอไหมรอไหมนี่นี่คือเจ้าของร้านส้มตำอุดรที่เชียงดาวเอาฝากร้านหน่อยสิว่าร้านอยู่ตรงไหนของเชียงดาว
แต่ว่า ร้านอยู่ข้างหมูอินเตอร์เชียงดาวฮะอยู่อยู่ตรงตรงข้ามแอดไวฮะ
ฮะ โอ้นี่ถ้าใครมาที่อำเภอเชียงดาวเนี่ยจะต้องแวะไปชิมที่
ครับ ครับ
ส้มตำอุดร
ส้มตำอุดรแล้วก็แม่สวนหมูกระทะถ้าใครจะไปที่ไหนอะฮะไปเมืองคองหรือไปที่ไหนในเชียงดาวเนี่ยต้องมาแวะซื้อหมูกระทะที่ร้านแม่สวนหมูกระทะฮะ
อ่า อ่าอ่า แม่ส่วนหมูกระทะ
แม่สวนหมูกระทะฮะ
ส้มตำอุดรนะใช่ไหมโอ
ใช่ครับใช่เป็นสองร้านอยู่อยู่ติดกันเลยครับ
้นี่นะ ครับนี่
มาตรงนี้มีความสุขแน่นอนฮะเพราะว่า
นี่
เรา มีดาวบนดิน
อ่า
ปกติดาวบนดินจะอยู่ในเมืองนะฮะแต่เนี้ยเรามาอยู่ชนบท
ครับผม
แล้วก็แต่เรามีดาวบนดินให้ดูครับ
อ่า มีทะเลหมอกด้วยตอนเช้า
ทะเลสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออากาศครับอากาศบริสุทธิ์มาก
อ่า โอเคนี่นะฮะนี่เจ้าของร้านหนุ่มรูปหล่อส้มตำอุดรเชียงดาวทุกทุกคน
ครับ ฮะ
จาก
อันนี้
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อันนี้
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะบรรยากาศดี
อันนี้ อันนี้ก็เจ้าของร้านนะ
นี่ครับ
สวัสดีค่
เนี่ยเนี่ยอ่านี่
นี่นะ
ะ
ก็เจ้าของร้านส้มตำอุดรนี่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 นะฮะนะอ่า
นี่ฮะ ไฟ ม่อนทรงกลดจะลุกเป็นไฟฮะ
นี่นะฮะ ฮะ
กดฮะม่อนทรงกลดจะลุกเป็นไฟ
ลุกเป็นไฟเลยใช่ไหมโอ้โหนี่อันนี้ย่างหมูหรือลมควันหรือยังไงฮะเนี่ย <laughs> นี่สวัสดีครับนี่โอ้โหนี่นี่มาจากมาจากไหนครับเนี่ยมาเป็นเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหน้ารูปหล่อเหมือนกันเลยอ่ะกับ
ครับ มาจาก ในเมืองครับมาจากเชียงใหม่เลยครับ
โอ
ขับรถ้มากินนี่โดยเฉพาะเลย
โอ้ครับผมยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับผม
อันนี้มาจากไหนคะ
ครับ
กรุงเทพใช่
นี่
นี่มาจากกรุงเทพครับ
ไหมพี่นกอันนี้ค่ะกรุงเทพอัพ
มาจากกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แนะนำเลยนะคะ
ครับ
ม่อนพระจันทร์ทรงกลดค่ะ มีทั้งโอ้โหพลุค่ะพลุ
พลุเหรอเขาจุดพลุกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็จุดพลุค่ะโอ้โหพลุกับดาวแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนพลุอันไหนดาว
โอ้ครับผม โอ้นะครับนี่นะฮะขอบคุณมากๆครับผมนะฮะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหนี่มาจากไหนนะครับ
มาจากชัยปราการค่ะ
ชัยปราการ
ค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าจริงๆถ้ากลางถ้ากลางวันเนี่ยนะเรายืนมองตรงนี้เห็นชัยปราการเห็นปางโม่เลยที่เขาโม่หินกันเลยนะ
ยี่แต่ไหน
เนี่ยนะ อ่าแต่กะนะฮะขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติกับม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับอันนี้อันนี้ถ่ายให้กับรายการทรงกลดวาไรตี้ ในช่อง YouTube ให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้รับชมกันนะฮะในคนถ่ายก็จะลิ้นพันเหมือนกันนะฮะเนี่ยนะ